ดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราพูดเรื่องถึงเรื่องการติดตั้ง อ่า เสาสัญญาณในของ Mu-x ทำยังไงนะนี่นี่เสาหน้านะเสาวัดระยะไม่ใช่หรอกครับ เสาจริงนะ นี่ผมใช้เสาหน้าครับเสาจริงนะเป็นเสา backup ผมนะครับอ่ะ วิธีต่อคันนี้นะ ของพ่วงของเอ่อตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัวนี้ผมปิดให้ดูแล้วกัน ง่ายๆนะนี่ อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าทำยังไง นี่ เสาตัวนี้เป็นของตัวของอ่า ดี พี ไอ้ของ ดี พี นะ เอ้ยไม่ใช่ของตัวนี้ของเอ่อ ไม่ใช่ ดี พี ดี พี ต้นนู้นเนี่ย ของโตอิสุอ่าโตอิสุนี่ของแท้นะครับ แต่ว่าคอยข้างในเป็นเป็นไม่ได้เป็นคอยเงินนะ แต่เสาด้านเนี้ยเป็นของคอยเงินแท้เลย ตัวนี้เป็นของ ดี พี Diamond แท้นะครับ เสานี้เสา Diamond ก็เสานี้แข็งมากเลย มันหักไปเยอะแล้ว ผมเข้าใต้ฟุตบาท เสาเนี้ยแข็งมาก แล้วก็มีเสาสำรองอีกเส้นหนึ่งคือเสาโตชินี่ผมนี่ เสาวอข้างบนนะ อ่า เราพูดถึงว่า เฮ้ย แล้วเราจะติดตั้งทำไงในเสาสัญญาณในรถ Mu-x นะ นี่ผมก็ ใช้ตัว cable tie เนี่ยไหม ล็อกเข้าตรงนี้ นี่เห็นไหม ล็อกล็อกสายสัญญาณตัวนี้ นี่ ตัวนี้เข้าไปแล้วกิ๊บล็อกเก็บกิ๊บล็อกตรงนี้เข้ามา อ่า ล็อกตรงนี้ เข้ามาปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้สอดเข้าได้นะ เฮ้ย แกะได้จริงๆนะ เมื่อวานช่างทำ แกะทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะ ขวาก็จะเป็นรูนี้ อันนี้จะเป็นสองเส้นเพราะว่าเสาวอกับเสาอันนี้นะ นี่เห็นไหมตรงนี้เป็นสองเส้นนะ เดี๋ยวผมต้องติดใหม่แล้ว เออ ตัวนี้มันไม่ค่อยแน่นละ เดี๋ยวผมจะติดตรงนี้ใหม่ละ อ่า ใส่ ซิลิโคนใหม่ตรงนี้ละ เออ นะ กันน้ำเข้านะ ตรงนี้ต้องกันน้ำเข้านะ เพราะน้ำเข้ามันจะลงไปข้างล่างนะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง เออ นะ แล้วก็ อ่า ตัวนี้ก็จะล่อผ่านตรงนี้เข้าไปตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็จะออกไปตรงนี้เส้นตรงนี้ ออกไปปุ๊บไปเสา ออกข้างล่างนะครับ ออกเสานี้ ออกทะลุตรงไหนว่า ทะลุตรงนี้ เดี๋ยวผมไปลุไปเส้นนี้นะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างนี้ ลงมาข้างล่างนี้ ตรงถึงข้างล่าง ข้างล่างนี้แกะได้นะ แล้วก็นี่ ส่วนวอเนี่ยจะซ่อนไว้ข้างหน้าอย่างนี้เห็นไหม มีเครื่องเล็กเครื่องปุ๊บ แล้วก็มีใบจัดตั้งจดครบนะ คันนี้ คันนี้มีใบจัดตั้งครบนะครับ นี่เรียบร้อยเลย เอกสารก็อยู่เนี่ยเขาเก็บไว้ นี่ มีใบใช้นะครับ ใบใช้แล้วก็ใบตั้ง ตั้งเสานี่ต้องทำนะครับ ตามกฎหมายนะครับ ตัวนี้ ใบใช้ ใบใช้ ใบตั้งอยู่ไหนนะ นี่ใบตั้งนะครับ คันนี้มีใบตั้งเรียบร้อยแล้วใบตั้งเห็นไหมครับ เรียบร้อยใบตั้งอ่าเห็นไหม แล้วใบใช้ก็มีเรียบร้อยนะ ใบใช้ก็อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ข้างๆนี่แหละครับ เออ นะ ก็ประมาณว่าคันนี้มีครบทุกอย่างนะ แล้วถูกกฎหมายด้วย เออ เราต้องใช้ถูกกฎหมายนะ ส่วนสายสัญญาณนะ ผมมีอยู่สามเส้นนะ เส้นตรงนู้นมีสองเส้นเสา backup คือเส้นเสาด้านหลัง เผื่อ เผื่อรถชนเผื่ออะไรเราเปลี่ยนมาโยกเสาด้านหน้าได้นะ ส่วนตัวนี้เป็นเสาสับ handy สองเส้น เส้นยาวแฮนดี้แล้วก็ที่ก็ดูอิดเองทำเองครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เข้าหัวมา เขาร้านเขารีบไปวันนั้นผมรีบไปไม่ได้เข้าหัวมา เพราะปกติเขาจะเข้าหัวให้ เออ ผมไม่ได้เข้าหัวนะ ก็เป็นใช้ตัวนี้ใช้แฮนดี้สองตัวนะ นี่แล้วก็เสาหน้ารถที่เราใช้อยู่นะ ก็จะเป็นแบบนี้ อธิบายก่อน ตรงนี้ ตัวนี้เสากระบอง เสากระบองเนี่ยเราตั้งตรงนี้ชอบเป็นเสาสำรองผมนะ แล้วก็เสาวัดระยะเวลาเข้าป่า วัดระยะวัดด้านหน้ารถ แล้วก็วิ่งเข้าไปตรงนี้ มันจะเข้าตรงนี้ออกตรงนี้นะ แล้วก็เข้าทะลุข้างใน อ่า เสร็จแล้วพูดถึงตัวเสาแฮนดี้ก็คืออยู่ด้านนี้ นี่เสานี้อันหนึ่ง แล้วก็เสานี้หนึ่งเห็นไหม เสาตัวนี้หนึ่งนี่นี่นี่ตัวหนึ่งเนี่ยนี่เสาที่สองนะครับ ก็จะวิ่งนี้เข้าไปเหมือนกัน อ่า แล้วผ่านในรูตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้มันเริ่มหลุดละเดี๋ยวเราเรา ใส่ยาใส่กันกันกันน้ำเข้านะ เดี๋ยวเราอุดตรงนี้ให้มันแน่นเลยดีกว่า เดี๋ยวคืนนี้อุดตรงนี้ให้มันแน่นดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวอันตรายน้ำจะเข้านะ เข้าตรงนี้ปุ๊บแล้วมันไปออกด้านนี้ทะลุด้านเนี้ยแล้วก็ออกวิ่งไปด้านนี้เห็นไหม ทะลุไปด้านนู้นหมดเลยเนาะเออ ตามรอบ ตามรอบตามตะเข็บนะครับ ก็จะประมาณแบบนี้ไปถึงออกบานตรงนู้นเนาะ นิดนึงนะเออนะก็ประมาณนี้แล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับ วิ่งออกไปประตูข้างออกไปประตูข้างตรงนี้ วิ่งออกมาเอเสา เสาต้นนี้นะเสาต้นนี้ แล้วก็ออกมาลากยาวตรงนี้ นี่ ก็มาเข้าตรงนี้แหละครับ อยู่แถวนี้แหละ หาสายได้แถวนี้ เออนะสายมันอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยลอกเข้าไปลอกเข้าใต้ใต้ปุ๊บออกไปตรงนู้น ออกไปทะลุข้างหลังเนี่ยสองหลังนี้นี่คือ เส้นข้างหลังนะครับ ถือว่าจบสิ้นเรียบร้อยแล้ว